สวัสดีครับ ธุรกิจผลิตขวดน้ำดื่มพลาสติก ความหมาย การผลิตในธุรกิจบรรจุภัณฑ์น้ำดื่ม การผลิตในธุรกิจบรรจุภัณฑ์น้ำดื่ม หมายถึงกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตขวดน้ำดื่มและบรรจุภัณฑ์น้ำดื่มลงในขวด โดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะต้องควบคุมคุณภาพของทั้งน้ำและบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าสามารถรักษาความปลอดภัยและความสดใหม่ให้กับผู้บริโภค การผลิตในธุรกิจนี้จึงไม่ได้มีแค่การผลิตขวดน้ำดื่ม แต่ยังรวมถึงการควบคุมกระบวนการตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงการส่งสินค้าสำเร็จรูปถึงมือผู้บริโภคและร้านค้าปลีก ขั้นตอนในธุรกิจบรรจุภัณฑ์น้ำดื่ม 1. การวางแผนและการศึกษาแนวโน้มตลาด การวิเคราะห์ตลาด วิเคราะห์ตลาดน้ำดื่มเพื่อหาความต้องการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เช่น น้ำดื่มบรรจุภัณฑ์ชนิดไหนได้รับความนิยม เช่น น้ำดื่มทั่วไป น้ำแร่ น้ำสมุนไพร เป็นต้น การวิเคราะห์คู่แข่ง ดูว่าในตลาดมีผู้ผลิตรายใดบ้าง ข้อได้เปรียบของคู่แข่งและจุดอ่อนของพวกเขา การศึกษากฎหมายและข้อบังคับ ทำความเข้าใจข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง เช่น มาตรฐานการผลิตน้ำดื่ม เช่น มาตรฐานอย. มาตรฐาน GMP มาตรฐาน HACCP การเลือกและจัดหาวัตถุดิบ เลือกแหล่งน้ำ หากเป็นแหล่งน้ำแร่หรือแหล่งน้ำธรรมชาติ จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำที่ใช้ในการผลิต เลือกวัสดุสำหรับบรรจุภัณฑ์ เช่น ขวดพลาสติก PET ฝาขวด ฉลาก เป็นต้น การจัดหาวัตถุดิบ คัดเลือกซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้สำหรับขวด ฝา และวัสดุผลิตน้ำดื่ม การจัดซื้อและควบคุมต้นทุน การสั่งซื้อวัสดุและวัตถุดิบ การติดต่อซัพพลายเออร์เพื่อสั่งซื้อขวดพลาสติกและฝาขวด รวมถึงการควบคุมต้นทุนเพื่อให้ได้ราคาที่แข่งขันได้ การควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ ตรวจสอบคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการผลิต และตรวจสอบคุณภาพของน้ำอย่างสม่ำเสมอ การผลิตและบรรจุภัณฑ์ การผลิตน้ำดื่ม น้ำต้องสะอาดได้มาตรฐานอย. การกรองน้ำ น้ำจะถูกกรองผ่านระบบกระบวนการต่างๆ เช่น การกรองด้วยระบบ RO หรือการกรองเชิงลึก การฆ่าเชื้อ ใช้เทคโนโลยีการฆ่าเชื้อเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำมีความปลอดภัยต่อการบริโภค เช่น การใช้คลอรีน โอโซน หรือการใช้อุลตราไวโอเลตหรือ UV การบรรจุขวด น้ำจะถูกบรรจุลงในขวดที่มีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแล้ว การติดฉลาก การออกแบบการติดฉลากขวด ซึ่งจะมีความสำคัญ เช่น ยี่ห้อ ขนาด วันที่ผลิต วันหมดอายุ และเลขที่จดทะเบียน อย. การควบคุมคุณภาพและการตรวจสอบ การตรวจสอบคุณภาพน้ำ ทุกขั้นตอนในกระบวนการผลิต จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำเพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐาน การทดสอบบรรจุภัณฑ์ ตรวจสอบคุณภาพของขวดและฝา เช่น การตรวจสอบการรั่วซึม ความทนทานของวัสดุ การทดสอบความปลอดภัย ทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำดื่มไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การผลิตและบรรจุภัณฑ์ การขนส่ง การจัดส่งน้ำดื่มไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น คลังสินค้า ร้านค้า หรือผู้ค้าส่ง การจัดเก็บ จัดเก็บผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ที่เหมาะสม เช่น คลังสินค้าที่เย็นและแห้ง ป้องกันการสัมผัสกับแสงแดดโดยตรง การควบคุมสินค้าคงคลัง การจัดระบบสินค้าคงคลังเพื่อสามารถจัดส่งให้ได้ตามความต้องการ การตลาดและการจัดจำหน่าย กลยุทธ์การตลาด สร้างแบรนด์และโปรโมทผลิตภัณฑ์ โดยใช้ช่องทางการโฆษณาหลายช่องทาง เช่น สื่อสังคมออนไลน์ การโฆษณาทางทีวี การแจกตัวอย่างในงานกิจกรรมต่างๆ การจัดจำหน่าย เลือกช่องทางการจัดจำหน่าย เช่น การขายออนไลน์ ร้านค้าปลีก ผู้จัดจำหน่ายหรือเอเย่นต์ การดูแลสินค้า การบริการลูกค้าหลังการขาย เช่น การจัดการข้อร้องเรียน การติดตามความพึงพอใจของลูกค้า การติดตามและปรับปรุง การเก็บข้อมูล ติดตามยอดขาย ความพึงพอใจของลูกค้า การตอบรับของตลาด การวิเคราะห์ผล วิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บได้ และประเมินความสำเร็จของกลยุทธ์การตลาด การปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ ปรับเปลี่ยนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในตลาดที่เปลี่ยนแปลง
กลยุทธ์ในธุรกิจบรรจุภัณฑ์น้ำดื่ม 1. กลยุทธ์การตลาด การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เน้นสร้างภาพลักษณะที่ดีให้กับแบรนด์ผ่านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ดึงดูด และการสื่อสารคุณ ค่าของแบรนด์ที่ชัดเจน การส่งเสริมการขาย การจัดโปรโมชั่น การให้ส่วนลด หรือการร่วมกิจกรรมเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ รักษาลูกค้าเดิม การเข้าถึงตลาดที่หลากหลาย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าหลายกลุ่ม เช่น น้ำดื่มพรีเมียมสำหรับกลุ่มลูกค้าระดับสูง หรือขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่สำหรับกลุ่มลูกค้าองค์กร 2. กลยุทธ์การผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต การลงทุนในเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย เพิ่มเติมประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุน การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพของน้ำและบรรจุภัณฑ์อย่างเคร่งครัด เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง แล้วก็การผลิตภัณฑ์ความต้องการ การผลิตภัณฑ์สินค้าตามปริมาณที่ต้องการในแต่ละตลาดหรือช่วงเวลา 3. กลยุทธ์การจัดการต้นทุน การควบคุมต้นทุนการผลิต <coughs> การจัดการวัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพเพื่อสูงสุดเพื่อลดต้นทุน การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้แรงงาน เครื่องจักร และพลังงานอย่างเหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุดในต้นทุนที่ต่ำที่สุด 4. กลยุทธ์การขยายตลาด การขยายตลาดจัดจำหน่าย การเพิ่มช่องทางการจำหน่าย เช่น ขายออนไลน์ ผ่านร้านค้าปลีกใหม่ หรือส่งออกไปยังต่างประเทศ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น ขวดน้ำที่สามารถกรองน้ำได้ ขวดน้ำที่สามารถรีฟิลได้ เพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ และสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง 5. กลยุทธ์การพัฒนาอย่างยั่งยืน การใช้วัสดุรีไซเคิล การใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม การดำเนินกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น การลดการใช้พลาสติก การส่งเสริมรีไซเคิล การติดฉลากที่ระบุข้อมูลสำคัญและ เช่น ส่วนผสม ขนาด และข้อมูลแบรนด์ การตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉลากถูกต้อง ติดอย่างถูกต้อง และไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ